กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว ลมยางตอนนี้ไม่ดูเท่าไหร่นะไม่ได้เช็คไม่รู้ยางมันนิ่มหรือเปล่าเลยทำให้ขับนิ่งขึ้นเดี๋ยวว่างๆไปเช็คลมอีกที สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไปกับ Honda Lead พอดีมีธุระตอนเย็น แถว นราธิวาส นัดไว้ ก็เราออกมาทางบิ๊กซีรัชดานะ ตรงนี้ก็เป็นตลาด นัดบิ๊กซีรัชดา รถค่อนข้างเยอะ เดอะสตรีทนี้ก็มีงาน ตอนนี้เราขับรถมามุ่งหน้าไปทางพระรามเก้านะครับ ขึ้นอโศก สภาพการจราจรก็ติด ตามปกตินะครับ น้ำมันแพงก็ ยังติดเหมือนเดิม วันนี้เป็นวันอังคารตอนเย็นๆจะสองทุ่มแล้ว ข้างหน้าเป็นเฟอร์จูนข้างซ้ายมือก็เซ็นทรัลพระรามเก้า การมีรถเล็กอย่าง Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองวาล์วก็มีประโยชน์ ตอนที่รถติดๆอย่างนี้ครับ มันก็วิ่งไปได้รวดเร็วทันใจ ข้างหน้าเราก็สี่แยกพระรามเก้านะครับ ซ้ายเซ็นทรัลขวาเฟอร์จูน ตรงไปก็อโศก นะ มอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดแล้ว ตรงนี้รถไฟฟ้าใต้ดินพระรามเก้า แล้วก็ รถติดๆอย่างนี้ไอตัวนี้ครับ ไดเรลิ่งนี่ก็มีประโยชน์ก็เปิดเลย ทำให้รู้สึก ประหยัดน้ำมัน ได้ ลดมลภาวะมลภาวะได้ด้วย ก็ตัวนี้ปกติ ขับอยู่ก็ไม่ได้เปิดนะนอกจากรถติดก็ถึงจะเปิด
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed
ข้างหน้าเป็นถนนเพชรบุรีตัดนะครับ
Every day is sunny, oh, that's what they say.
เดี๋ยวขอ
Since I landed here, it's raining every day.
ข้างหน้าตัดเพชรบุรีนะเส้นเพชรบุรี เนี่ยครับพอรถติดเราก็เปิด idling
Ignoring the truth. You like to hold me
ตอนนี้เราก็วิ่งเข้าอโศก
not either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass
ทางคลองแสนแสบไม่ใช่สะพานแสนแสบ
with a super blue. Baby, I know it's been a rough June.
โรงเรียนวัฒนาก็อยู่ทางด้านขวา
Make it to our super blue.
กระเป๋าสวยครับ ข้างหน้านี่ก็วัด ก็คือสะพานลอยขวามือนะ ตรงไปก็ แยกหน้าก็คือสาทรเลี้ยวขวาก็ไปวิทยุ โอ้นี่ตึกกำลังสร้างนะห้างใหญ่เลย วันแบงคอก เข้าสาทร ตรงไปก็สีลม ตอนนี้สาทรลดลงเลยนะครับสองทุ่ม วิ่งกันโล่งๆคิวเฮาส์ แล้วก็ ตรงนี้ถนนนางลีกรุงเทพอยู่ข้างในสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้เป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพเทคนิคอะไรของเขา เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ชายแดนจังหวัดภาคใต้ เปลี่ยนสีแล้วครับเปลี่ยนสี นี่ครับสาทรสิบเอ็ดนะ ตรงนี้ก็อัสสัมชัญประถมอยู่ตรงนี้นะกรุงเทพคริสเตียนก็อยู่ฝั่งนู้น เซนหลุยส์แล้วก่อนมีดังๆก็ขับ โอเคครับเดี๋ยวกำลังจะถึงจุดหมายปลายทาง ขออนุญาตทำธุระแล้วเดี๋ยวขากลับเรามาดูว่ามีอะไรกันต่อ เดี๋ยวขากลับแล้วกลับอีกทางหนึ่งนะ นี่วิ่งไปเรื่อยๆก็ทะลุถนนจันทร์ สวัสดีครับทุกคน เรียบร้อยก็เตรียมตัวกลับ อุ้ยจะสี่ทุ่มแล้ว ก็ทีแรกว่าจะกลับทางพระรามสามแต่ก็เปลี่ยนใจมากลับทางสาทรดีกว่านะครับ ตอนนี้แล้วก็วิ่งออกมาทางปากซอยเซนหลุย ข้างหน้าเป็นสาทรนะ กับสถานีรถไฟ บี ที เอส เซนหลุย บรรยากาศถนนสาทรฝั่งนี้จะเป็นฝั่งใต้ตอนประมาณเกือบ สี่ทุ่มก็เงียบดี นี่ก็รถไฟเซนหลุย ตรงนี้ก็เป็นแยกสาทรตัดนารา พอพอดึกแล้วก็ รถน้อยวิ่งกันชิวๆ ตอนนี้ Honda Lead ขับเดียวขับมือเดียวสบายสบายนะครับรู้สึกมันนิ่งนิ่งมาก นิ่งก็ไม่ถึงกับมากแต่ก็คือนิ่งขับได้ นี่ก็มีเซนต์ดอมินิก ที่พระรามเก้าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ รู้สึกรถมันนิ่งขึ้นเยอะ ข้างหน้าก็เป็นแยกพระรามเก้า ไม่ได้เช็คไม่รู้ยางมันนิ่มหรือเปล่าเลยทำให้ขับนิ่งขึ้นเดี๋ยวว่างๆไปเช็คลมอีกที เราก็กลับมาเส้นทางเดิมนะ เพื่อจูนแล้วก็ เซ็นทรัลพระรามเก้า สถานทูตจีนนะครับแล้วก็ ซ้ายสถานทูตแห่งประเทศไทย สามารถมาดูหุ้นได้เลยมาก็เอสพลานาดโอ้ย ติดไฟสวย อันนี้ไก่ย่างรัชดา ปิดละ ไม่ได้ปิดร้านนะครับหมายความว่า เรากลับมาถึงบิ๊กซีรัชดาแล้วนะครับก็ จบการเดินทาง ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวคราวหน้าก็ มีเวลาก็ขับ Honda Lead พาเพื่อนๆออกมา เมื่อกี้มีเสียงดนตรีขับเดินดนตรีนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ